ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเป็นมื้อมื้อดึกแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณสามทุ่มนะครับ วันนี้นะครับผมจะมากินแซลมอนครับ นี่เลย นะครับ สั่งจากฟิชใช่ไหมสั่งมานานแล้วครับ ร้านนี้ก้อยเขาเรียกอะไรนะกุ้ง
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้ง แล้วก็อันนี้ส้มตำแต่หนูกินอันนี้ไม่เป็นครับหนูผมจะไม่กินเดี๋ยวเราจะมากินแซลมอนกันครับ ครับคำแรกนะครับ
อืมไม่กินส้มตำด้วยนี่ อืม อืม อืม
ครับ อืม
เอานี้เลย เอานี้ อือหือ
อืม อืมอร่อยมาก อืม ครับ
อือหือ มันชิ้นใหญ่ ไม่กินผักเลยเหรอเนี่ย
ครับ
มีก้อยกุ้งด้วย
ครับ ก้อยกุ้งนะครับ
นี่ลองชิมนี้ นี่ผักขิงล้วนๆต้นหน้าบ้าน
กินไม่เป็น
ลองชิมเลยนี่แหละแซ่บอีหลี
อืม
แซ่บไหม อ๋อมากินเหรอ ไม่เผ็ด เผ็ด แค่ไหนเนี่ย
ครับ นี่ครับ น้ำน้ำน้ำส้มตำจิ้มกับแซลมอน
อ๋อนี่
ครับ
นี่ ไม่ไม่ไม่ต้องเอาอันนี้ด้วยถึงจะแซ่บ
อ๋อ
อื้อหือตะเกียบนะกับแซลมอนกับส้มตำเนี่ยนะ อือหือ
อืม อืม
เป็นไงเข้าเข้ากันนะ
อืม
มันต้องจิ้มอย่างนี้เยอะๆเนี่ย
อืม
ลองลองอีกครั้งนี้ ให้มันชิมด้วยได้ไหมเนี่ยน้ำลายไหล
อืม อร่อย
นี่ต้องกิน
จริงๆอ่ะถ้าอร่อยกว่านี้ต้องซีฟู้ดครับซีฟู้ด
อืมไม่ไหว
อืมไม่ไหว คือผมกินคนเดียวก็ทั้งตัวแล้วครับ
อืมอืมอืม อืม อืม
อืม
อืม
อืม กินครับ ไม่เต้น ผมไม่เห็นลุกขึ้นมาเต้นเลยครับเขาโกหกนะครับ มา มาครับ ทุกคนเลยผมชอบกิน
อืม พี่ป๊อปมันเป็นน้ำลายไหลแล้ว อืม ฉันดิบก็ไม่บอก
อืม อร่อยครับ
อืมเสียงมีฉันไง แน่ อ่าอืม เป็นหนูเลยเนี่ย
จับกินเลยนะ
ไม่โต
มันไม่เสียง เอาเลยเหรอ ขออภัยในการนั่งของความไม่เสียง
เอากินสไตล์โจ เอาแบบสไตล์โจเลยคนกิน
โอ้โหดูดูคนแม่ดิครับ
วาย หนูว่าอันนี้ก็เอากล้องมาออกแล้วใช่ไหมใช่ไหม
ล้างมือแล้วนะครับไม่ติดโควิดแน่นอน
โอ้โห โอ้โห
อันนี้คือกินสไตล์โจใช่ไหมฮะ
อืม
อืม กินได้ไงเนี่ย อือหือ
กิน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 
อือหือ โชยุโชยุสิอ่ะโอ้โห อือหือ <laughs> อยากเลยสิคะ
อืม หมดไหมหมดตัวนั้นไหม
หมด
ไหนลองเอาไปจิ้มกับส้มตำดูหน่อย ลองจิ้มส้มตำ
อืมอืมว่าทำไง
เนี่ยเอาไปจุ่มส้มตำแล้วจิ้ม อ๋อเอามือเอานิ้วโป้งจับอย่างนี้เลย
อืม ต้องการแบบนั้น
เอาสไตล์โจอะ
อืม
เอาสไตล์โจอะ
อือหื ลูกด้วยอืม อืมอืมเข้ากันเนาะ
ไม่มีใครกินต่อแน่เลย
อืม
เออติดฟันนะก่อน อืม นี่ขนาดเรากางออกนะคะ มาเลย
หอมเลย ไม่ใช่แข็งเลย
แม่ขอโชยุหน่อยครับ อุ๊ อืม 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 ครับ โชยุเน้นๆครับ อืม แข็ง ยังไม่ละลายครับ อืม อืม เก็บให้หน่อยให้กินกัน อืมให้ให้ลองครับขออนุญาต ดูไปเลย
อืมเต็มเลยสไตล์ตัว
คลุกยังไง ให้ซึมไปถึงเนื้อข้างใน อืม อืม
เมื่อกี้เสียงกรี๊ดคือน้ำลายไปเนี่ย
ก็ว่าอยากกินข้าว อ๋อ
กึดดังกึดเลยเมื่อกี้
น้ำลายไหล
เก็บอาการตั้งนานยังว่าอะไรเสียงอะไรกึดกึดวะ มันดังกลืนน้ำลายแล้วดูถ่ายดูน้องไงมันหิวหรือไง
นี่เขากินไม่เป็น
อ๋อ
โอเค
เออเมื่อกี้ดัง อย่างนี้เลยนะ มันจะหมดตัวแล้วตัว
โอ้ยทั้งคนเลย อือหือ
จิ้มขนาดนี้แล้วมันไม่คงไม่เข้ากันนะครับ แม่ จิ้มโซยุไปแล้ว
ไม่ใช่ฟังเออมันไม่พอแล้ว อ่ะลองกินกินเปล่าๆแล้วกัน ไม่ป้อนนะ
อืมเดี๋ยวอันนี้จริงเดี๋ยว มันกิน
เออ มา กินลูก
ไม่เดี๋ยวน้องทำเองครับ
อืม
อืม
อือหือ
เหนื่อยใจจริง
ตัวอย่างผมกินกุ้งอะ
อืม
กุ้งเต้นอะกุ้ง
ๆแม่
เอามือจับเลย
กุ้งสดๆเลย
มือจับเลย
อืม อืม
ไม่ต้องมีเซลมอน
อือหือ
อืม อุ้ยออกหน่อย
ผักกินไปด้วยผักอ่ะ เอาไหม
กินเปล่าๆดีกว่า ขอช้อน
เอาตัวลงทอดหมูเลย
อืม อืม
อืม
ถ้าเขาตกตอนสดๆกินมันยังนิ่มอยู่ในปากอยู่เลย
ตัวมันใหญ่เอออืม
เมื่อไหร่จะละลายเนี่ยฮะเอง
พอแล้ว ไม่ต้องมาแข็ง
ไม่ละลาย ขอฉีกกับที่ละลาย ที่ละลายแล้วออก
อืม อืม กินได้เลย พอแล้ว อือหือ
เลียนแบบ
ว่า ว่าแต่เช็คคืนละ
มา
ตา
พอ
ตากล้องตากล้อง
แล้วน้ำลายเต็มปากหมดแล้วเร็ว
ตากล้องหิวกลืนน้ำลายเออ เอาว่าเราพอดีกว่าป่ะ พอแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
สงสารตากล้องป่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้อ่ะ
ขอขอขอชิ้นนี้ก่อน
อ่ะ
อืม
นี่ขนาดกินไม่เป็นนะเนี่ย
อ่ะ ตูมเดียวเลยผักด้วยผักด้วย
อืม
เออ
อืม
แครอทด้วยอ่ะ
อืม อืม
น้ำลาย
อืม
มา
อืม
วัน two three
อือหือ อื อืม
ที่อดอยากมาจากไหนวะเนี่ย
น้ำลายเหลือกลืน
คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ
พ่อกลืนน้ำลายหยดอะไร
โอ้โหจนจนเพราะแซลมอน
ไม่ไหวแล้ว
อืม
ค่อยๆลูกอย่าติดคอลูกค่อย ค่อยๆเคี้ยว แต่กล้องด้วยหิวกันแล้ว
อืม คือทำไมอ๊อกอ๊อก
มันค่อยๆเดี๋ยวติดคอค่อยๆเคี้ยว
อ่ะบ๊ายบายก่อนท่านผู้ชมสวัสดีครับก่อน
เคี้ยวติด
อืมนี่นะ
ติดคออยู่
ใช้ภาษามือก็ได้
ค่อยๆเคี้ยวไปก่อน
อืมใช้ภาษามือลูกภาษามือ
อืมไม่เอา ไม่เอาไม่เอาโจไม่เอาค่อยๆ ไม่ติดลูก
มันไม่ชอบมันเหรอ
อืม
ค่อยๆไม่พูด
กินน้ำก่อน
กินสิ่งเงียบๆนะครับ
ทำไปเล่นไปนะ
อืม
ทำไปเล่นไปนะ
อืม
ห้ามกินไปพูดไปนะครับ
มันอื้อ
ไม่ค่อย ค่อยๆเคี้ยวอืม
ห้ามพูดขณะกินนะครับ
ทิชชู่
มันแบบนี้นะใส่ใจเลย
ค่อยๆเคี้ยว
อย่าให้เหลือที่ตอนเคี้ยวครับ
อืม
ติดหลอดลมนี่เสียชีวิตเลยเนี่ยทำไปเล่นนะ
อืม
อย่าพูดนะครับ
กินน้ำลูกกินน้ำ พอละ
ไม่ใช่เยอะมากแล้วกินอีกเอียงเนี่ย
ใจคอจะไม่เหลือให้คนกิน ดีนะยังเหลือให้คนอื่นกินมั่ง
เอาบอกหน่อยว่ากินอย่างนี้มันผิดวิธีใช่ไหมถ้ากินแบบดีๆกินแบบคนอื่นกินอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม อันนี้เราต้องกินสไตล์โจ
ครับ อย่างนี้อร่อยมากครับ
กินกับครอบครัวต้องกินอย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
แต่กินแบบคนอื่นต้องใช้ช้อนส้อมเนาะ กินเสียงดังไม่ได้นะแต่นี่กินสไตล์โจนะ
อืมพูดห้ามรู้
แซลมอนสไตล์ชินโจ
อืมแล้วห้ามเหลือ แล้วแต่ แครอทใน
ปิดกล้องเร็ว โย อ้าว
กล้องนี้ก่อนปิดก่อนไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วหิวข้าว
อย่าลืม อย่าลืม
อย่าลืมกดไล
อืม
อย่าลืมกดไลค์กด
ค์
subscribe นะครับช่องชินโจมโนคอร์สนะครับ สวัสดีครับ
ครับปีให้ครบสามกล้องครับ ไม่ไม่รอปิดแล้วครับ